นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอคัมพัฒน์อนันตสมบูรณ์ ชื่อเล่นออกัส เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ค่ะ หนูมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะ หนูเกิดวันจันทร์ที่ 6 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2552 คุณพ่อชื่อ นายอิสรา อนันตสมบูรณ์ ประกอบธุรกิจส่วนตัว คุณแม่ชื่อ นางสาวอัมพา จำปาทอง ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ คติประจำใจของหนูนะคะ คือถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ค่ะ สภาพครอบครัวของหนูนะคะ มีพี่น้อง2คน ได้แก่ ตัวหนูเอง อายุ 11 ปี และเด็กหญิงอมรรัตน์ อนันตสมบูรณ์ อายุ 10 ปีค่ะ ครอบครัวของหนูเป็นครอบครัวเล็กๆ มีฐานะปานกลาง และดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปฏิบัติตนตามคำของพ่อสอนค่ะ หนูรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นที่ได้อยู่กับครอบครัว เพราะในครอบครัวต่างมีความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี และความหวังดีต่อกัน ตั้งแต่เล็กจนโต คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย จะพาหนูไปวัดทำบุญ และทำกิจกรรมทางศาสนาอยู่บ่อยครั้ง หนูเชื่อฟังคำสั่งสอนของญาติผู้ใหญ่ในบ้าน คุณพ่อคุณแม่มีทัศนคติและมุมมองที่กว้างไกล สามารถแนะนำลูกๆได้เสมอ สมดังคำที่ว่า ครูคนแรกของเราคือ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หนูจึงภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะ และได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น กิจกรรมในชีวิตประจำวันของหนู หนูตื่นนอนตอนเช้า และรีบปฏิบัติภารกิจส่วนตัว ช่วยเหลืองานทางบ้าน ตามที่ได้รับมอบหมาย และเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ เมื่อมาถึงโรงเรียนแล้ว จะมีงานปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งมีงานสองอย่างคือ เป็นสารวัตรนักเรียน ดูแลความปลอดภัยในการข้ามถนนของนักเรียน และยังเป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรมหน้าเสาธง โดยจะทำกิจกรรมสลับกันคนละวันค่ะ นอกจากนี้ หนูยังมีความภาคภูมิใจที่ได้รับเลือกเป็นประธานสภานักเรียนของโรงเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ ผลงานที่หนูภูมิใจคือ การได้รับเหรียญรางวัล เหรียญทองวิชาคณิตศาสตร์ จากโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท เพราะเป็นรางวัลที่เด็กต่างจังหวัด ยากที่จะได้มา เนื่องด้วยคนเข้าร่วมสอบเป็นจำนวนมาก มาจากทั่วทั้งประเทศ และการมอบเหรียญรางวัลจำนวนน้อยมาก อีกทั้งข้อสอบก็ยังยากมากค่ะ โดยหนูได้สอบถึง2รอบ ตัวหนูตอนสอบเสร็จ หวังเพียงแค่เหรียญทองแดง หนูก็พอใจแล้วค่ะ แต่พอประกาศผลสอบ หนูได้เหรียญทอง ซึ่งมีเพียง 15 คนเท่านั้น และเป็นเด็กผู้หญิงเพียงคนเดียว จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้รับเหรียญรางวัลในครั้งนั้นค่ะ จึงทำให้หนูภาคภูมิใจอย่างที่สุด การอยู่อย่างพอเพียง นำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในห้องเรียน ไปปรับใช้ในครอบครัว เช่น การประหยัดอดออม โดยการฝากออมทรัพย์ของโรงเรียน มีการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดอดออม มีเงินเหลือจากการใช้จ่ายเพื่อเก็บออม และนำเงินไปฝากธนาคารด้วยค่ะ ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดให้อยู่ในสภาพที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ และในช่วงที่เกิดโรคติดต่อไวรัสโควิด 2019 หนูได้ร่วมทำกิจกรรม ทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แจกให้แต่ละสายชั้นด้วยค่ะ และร่วมกิจกรรมประดิษฐ์กระทงกับเพื่อนๆ ไปบริจาคให้วัดจุมพล สุทธาวาส จังหวัดสุรินทร์ ความมุ่งมั่นในการทำงานของหนูนะคะ ในเรื่องการเรียน มีความตั้งใจและทุ่มเทในการเรียน ได้รับคะแนน MT เต็ม 100 คะแนน ในวิชาคณิตศาสตร์ และได้เข้าแข่งขันทดสอบในรายการต่างๆ เช่น สสวท การทดสอบนานาชาติ ASMO อัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ และในปีนี้ หนูได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขัน World Mathematics Invitational หรือ WMI 2020 ซึ่งหนูได้ไปแข่งที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 22 ถึง 24 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นรายการระดับนานาชาติ ปกติรายการนี้ต้องไปแข่งขันในต่างประเทศ แต่ปีนี้เป็นโอกาสดีที่มีสถานการณ์โควิดทำให้แต่ละประเทศจัดสอบที่ประเทศของตนเอง ประเทศไทยจึงเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันรอบนี้ของประเทศไทย คัดเฉพาะคนที่ได้เหรียญทองจากรายการ TMC ITMC Pro Match ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันจากทั้ง 16 ประเทศค่ะ และนอกจากนั้น หนูยังมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมดนตรีอูคูเลเล่ ระนาด รำไทย วาดรูป เป็นต้นค่ะ และหนูยังได้มีโอกาสดีๆ เข้าร่วมโครงการแบ่งปันเอื้อเฟื้อ เพื่อน้องผู้ห่างไกล ของสาระการเรียนรู้ศิลปะ โดยการแสดงดนตรีเปิดหมวก เพื่อหารายได้เข้าโครงการ และร่วมรำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ในพิธีเปิดงาน 60 ปีงานช้างสุรินทร์ ซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่งดงาม ที่แสดงถึงความกตัญญูรู้คุณ ต่อบรรพบุรุษของชาวจังหวัดสุรินทร์ และได้นำศิลปวัฒนธรรม การแสดง รำปากาสตราว ไปร่วมในการแสดงงานช้าง ที่เป็นงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ด้านรักความเป็นไทย หนูปฏิบัติตนเป็นคนไทยที่ดี ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง ได้รับรางวัลทางด้านการใช้ภาษาไทย เช่น การประกวดคัดลายมือ การประกวดเขียนคำอวยพรปีใหม่ การประกวดแต่งคำขวัญ และรายการสุดยอดนักเขียนสะกดคำ มีวัฒนธรรมที่ดีงามนำมาปฏิบัติ เช่น การกราบไหว้ผู้ใหญ่ และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดไหว้สวย แต่งกายตามวัฒนธรรมไทยทุกวันศุกร์ และเผยแพร่วัฒนธรรมไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดไทยเข้ารับรางวัลเหรียญทองวิชาคณิตศาสตร์ การแข่งขัน Thailand International Mathematical Olympiad 2019 ระดับ Middle Primary Division นอกจากนี้หนูยังได้เข้าร่วมประเพณีในท้องถิ่น เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีแซนโดนตา ประเพณีลอยกระทง ประเพณีเลี้ยงอาหารช้าง และกิจกรรมประกวดแต่งรถช้าง ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผลจากการปฏิบัติตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้หนูได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลเด็กดีศรีอนุบาล ปีการศึกษา 2560 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ 2. รางวัลเด็กดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์ เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2562 ค่ะ 3. รางวัลเป็นผู้มีผลงานส่งเสริมด้านภาษา ศิลปะ และวัฒนธรรม ภายใต้โครงการ คัดเลือกเด็กเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2563 ค่ะ 4. รางวัลจากมูลนิธิ ดร.สุข ภุคยาภรณ์ ศูนย์คนดีศรีแผ่นดิน รางวัลการคัดเลือกเป็นเยาวชนคนดี ประจำปี 2562 ประเภท เยาวชนผู้มีความสามารถด้านวิชาการค่ะ ท้ายที่สุดนี้ หนูขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู คณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครอง ครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ให้กำเนิด พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่เปิดโอกาสให้หนูได้นำเสนอผลงาน ที่หนูได้ปฏิบัติเสมอมา และคอยเป็นกำลังใจให้หนูในครั้งนี้ หนูขอสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียน ประพฤติตนเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคม และส่วนรวมอย่างดีที่สุดค่ะ